ศาลเสด็จในกรมหลวงชุมพรหัวเขาถ่าน ตั้งอยู่ที่ตำบลท่าหิน อำเภอสวี จังหวัดชุมพร เป็นที่ประดิษฐานของพลเรือเอกพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภาภรณ์เกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ที่ทุกคนต้องมาแวะสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลอีกหนึ่งสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์เปิดให้บุคคลทั่วไปได้เข้ามาบูชา เป็นตำหนักที่สร้างขึ้นบนเนินเขาบริเวณที่เรียกว่าหัวเขาถ่านใกล้กับหาดทรายรีสวี ทำให้สามารถมองเห็นวิวทะเลโดยรอบมีทัศนียภาพที่สวยงาม และถือเป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวที่น่าสนใจของชุมพร การเดินทางค่อนข้างสะดวกสบายถนนลาดยางตลอด จากตัวอำเภอสวี เส้นทางสวีบ่อคา ใครที่กำลังมี plan ไปเที่ยวจังหวัดชุมพรลองแวะไปเช็คอินที่นี่กันดูนะคะ วิวข้างบนสวยมากๆ แถมคนไม่เยอะเท่าไหร่ศาลกรมหลวงชุมพรหาดทรายรีเป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจของจังหวัดชุมพรก็ว่าได้เลย